สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์
ลุงจรัญอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ค่ะ
54ครับ
พี่จรัญมีอะไรจะสอบถาม
ก็เรื่องจะทำนาปังนะครับ ทีนี้ว่าเขามาเก็บค่าน้ำเขาบอกปีนี้ค่าน้ำจะเก็บ500 บาท520 บาทต่อไร่ฮะ
ใครมาเก็บอะ
ทุกปี
ค่าน้ำ
ครับใครมาเก็บอะ
ก็พวกประธานน้ำนะครับ คนที่ว่าดูแลน้ำอ่ะ
อ๋อ
กลุ่มผู้ใช้น้ำใช่ไหม
คือน้ำเนี่ยผม
กลุ่มผู้ใช้น้ำ
ฮะ กลุ่ม
เราอยู่เดี๋ยวนะคุณจรัญตอบผมถามหมู่อยู่หมู่ที่เท่าไหร่
ครับ หมู่ 6หนองยาวครับ
ตำบลหนองยาว
แต่โดนก็หมดทุกตำบลนะครับอำเภอเมืองครับ
อำเภอ เดี๋ยวสิ อำเภอเมืองทีมงานต่อท่านทวีศักดิ์ให้ผมทีครับเพื่อจะสอบถามเป็นความรู้นะครับ
ค่ะ เกี่ยวกับผู้ใช้น้ำเนี่ยเนาะ
เรื่องการใช้น้ำเนาะเพราะว่า ทางชลประทานเขาต้องประกาศก่อนไหมว่าจะให้ทำนาปรังได้ไหมปีนี้
ค่ะก็ต้องมีเงื่อนไขบอกด้วย
นะครับ ใช่แล้วตรงนั้นเรามีอ่างเก็บน้ำหรือมีอะไรครับหรือคลองชลประทาน
เขาสูบจากแม่น้ำป่าสักที่วัดสถานีสูบน้ำอยู่อำเภอเมืองนะครับสูบส่งมาตามคลอง
อ๋อค่ะ
อ๋อสูบจาก
เขาจะส่งทุกปีนะครับแต่ทุกปีเขาเก็บ300ครับ
ต้อง
อ๋อ คือเก็บอยู่แล้วทุกปี300แต่ปีนี้เก็บเพิ่ม
ครับ
เป็นเท่าไหร่นะคะ
เขาบอกค่าไฟแพงเขาบอกค่าไฟแพง
อ๋อ พี่หนอมคือมีเก็บอยู่แล้ว
อ๋อก็รัฐบาลเขาลดค่าไฟให้แล้วแล้วจะมันแพงได้ไงล่ะปีนี้มันต้องถูกกว่าปีที่แล้วสิถ้าอ้างค่าไฟอ่ะ
ก็ไม่รู้ ก็ ค่าไฟเพราะวันละ20,000โอ้โห
โอ้ ในการสูบเนี่ยเนาะ
สูบน้ำก็สมาชิกก็ต้องแบ่งกันก็โอเคแหละผมว่านะแต่ว่าลองถามดูสิว่าจริงๆแล้วค่าไฟมันปีนี้มันถูกลงแล้วไม่ใช่เหรอ
คือมียอดเท่าไหร่ ทีมงานกำลังติดต่อท่านทวีศักดิ์เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ทีนี้มันก็เป็นเรื่องของกลุ่มผู้ใช้น้ำครับ
อ๋อคือตกลงกันแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ปัญหาว่าชลประทานมีน้ำให้ไหมปีนี้
เออ
มีครับมีเขาตกลงแล้วว่าจะให้ส่งให้ทำ
มีน้ำไหม
แต่ว่าไอ้ที่เก็บเนี่ยเป็นกลุ่มคนไปเก็บแล้วก็ไปจ้างกรมชลประทานสูบอีกทีครับแล้วเขาก็มาเก็บกับชาวนา
อ๋อ
เพราะมันเป็นประตูน้ำของกรมชลนี่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
อันนี้เขาเรียกว่ากลุ่มผู้ใช้น้ำก็จะมีประธานกลุ่มกรรมการกลุ่ม
ค่ะ
ครับ
ผู้ใช้น้ำ
ใช่ครับ
บริหารจัดการกัน
เพราะฉะนั้นเวลาเขาสูบน้ำขึ้นมาปั๊บเพื่อจะจ่ายน้ำไปให้กับสมาชิกในกลุ่มเนี่ยนะครับได้มีน้ำไปทำนาเพราะงั้น
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องช่วยกันเฉลี่ยจ่ายค่าไฟกันไป
อืม
แต่รู้สึกว่าปีนี้ทำไมค่าไฟจาก300เป็น500มันแพงไปเอาพูดตรงประเด็นนี้ดีกว่านะ
ใช่ครับแต่ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ใช่เลยครับ
คือถ้าจะบอกว่าทำไมต้องเก็บอันนี้ก็รู้กันอยู่แล้วว่าเสียทุกปี
เก็บทุกปีครับเก็บทุกปีแต่ว่าโอ้โหปีนี้
แต่ปีนี้ขึ้นมาเป็น
อืม
500 บาทต่อไร่เหรอ
500 ต่อไร่ครับ20 ไร่ก็10,000นะครับ
โอ้
ค่าปุ๋ยค่ายาก็พอแรงแล้ว
อันนี้เป็นปีใช่ไหมคะ เก็บเป็นปีหรือเป็นครั้งหรือเป็นเดือนหรืออะไรยังไง
เป็น ก็เป็นปีครับต่อหนึ่ง
อ๋อ
หน้านะ
รอบเนี่ย
รอบหนึ่ง
ต่อใช่ต่อรอบ
รอบนาปรังเนี่ย
พี่เขาก็จ่าย 10,000
ครับครับครับใช่
อื
ครับถ้าเรา 20 ไร่10,000
ม
แล้วทำไมต้องไปสูบน้ำเอาตั้งเยอะตั้งแยะไม่ทำนาน้ำแฉะอะพี่
ค่ะ เออ
<laughs> อันนี้เขาก็จะสูบมาแล้วเราก็ต้องมาสูบเข้านาอีกต่อหนึ่งนะครับ
อืม
อันนั้นพี่เสีย500ต่อไร่แล้วยังต้องมาเสียค่าน้ำสูบของเราต่างหากอีกใช่ไหม
ใช่ ใช่ฮะแต่มันเลย
อืม
จากคลองสร้อยเข้านาอย่างเงี้ยโอเค
ต้นทุนเลยสูงมากทีนี้
เหมือนเขาปล่อยมาในคลองสร้อย
โอเคก็เสียสองต่อ
เอออะ
ใช่เราก็สูบต่ออีกทีหนึ่ง
ถึงจะได้มีน้ำ
พี่ลองคิดอย่างนี้สิพี่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีการทำนาน้ำแฉะน้ำน้อยอ่ะทำนาน้ำน้อยเนี่ยคือเขาทดลองเลยนะ
อืม
มีคนที่เขาทำเองเนี่ยชาวบ้านเนี่ยที่เขาทำเองเนี่ยก็มีนาสองแปลงแปลงหนึ่งท่วมทำนาน้ำใช้น้ำเยอะทั่วไปกับอีกแปลงหนึ่งนะแค่เปียกๆแบบไม่มีน้ำขังเลยนะ
ค่ะ อืม อืม เออ
ให้มีความชื้นมีเปียกๆเขาได้ผลดีกว่าไอ้นาน้ำท่วมนั้นน่ะ
อืม
โอ
คือน้ำที่มัน
้
อืม
ขังต้นข้าวอะเนาะ
คือเห็นผลแล้ว
เขาเห็นผล
อืม
พี่อาจจะต้องทดลองดูนี่พี่จรัญ
ครับ
พี่ลองดูที่เมื่อวานนี้ผมพูดไปถึงที่ฟาร์มน้องเจนที่เขาบอกว่าเขาทำนาโดยที่เขาไม่ต้องไถเนี่ยของพี่ทั้งไถทั้งคลาดถูกไหม
น้องเจน
ใช่ครับใช่
เสียค่าไถค่าคลาดกันได้แล้วเท่าไหร่ล่ะใช่ไหมแต่นี่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
น้องเขาทำเนี่ยนะเขาเอาผ้าใบนะพี่จรัญพี่อายุยังไม่มากพี่ยังเปลี่ยนแปลงได้
อืม
เขาซื้อไอ้พลาสติกนะความหนาสักประมาณ5มิลนะ5 มิลลิเมตรนะแล้วก็มาคลุมแปลงนาเขาเลยนะพี่นะคลุมเลยนะ
มาคลุม
คลุม4 อาทิตย์หญ้าทุกอย่างตายหมดเรียบเลย
ค่ะ
แล้วก็เขาปักดำ
ใช่
เขาปักดำ
คือได้ผลผลิตที่
อืม
แล้วได้ผลผลิตดีแล้วก็ตรงนั้นเป็นปุ๋ยทั้งหมดเลยคือถ้าเราชาวนาเรายังไม่ปรับตัวนะพี่ยังต้องเสียค่าสูบน้ำไร่ละ500คิดค่าเช่าคิดค่าแรง
ดี ค่ะ อืม
ครับ
คิดค่าปุ๋ยคิดค่ายาขายได้ 8,000 7,000 10,000พี่เอ้ยมือไก่หน้าผากไปหาหมอ
ใช่
พอ
ใช่ไหมใช่ไหม
ก็
พอขาย
ผมเพิ่งเกี่ยวไปนี่ก็ยังเข้าเนื้อเลยครับเนี่ยเพิ่งเกี่ยวไปได้3 วันเนี่ย
เออ
ขายได้ตันเท่าไหร่
เข้าเนื้อ ได้100ครับ
ตันเท่าไหร่ตันละที่ขายเนี่ยตันเท่าไหร่
ตันละเท่าไหร่คะ
ตันละ10,000ครับ
ได้10,000 ข้าวอะไรพี่
อืม
ครับ
ขายเนี่ยสาวให้
ไอ้ ข้าวกข31ครับข้าวขาว
ก็ขอ
กข 31
หอมมะลินอกพื้นที่
ไม่ข้าวขาวธรรมดาเลยครับ
ขาวธรรมดา
อื
ครับ
ม ราคาดีอยู่ใช่ไหมคะเนี่ย 10,000
อ๋อ ได้ 10,000แต่ว่า
ครับยัง
ลองดูดิพี่ลองดูพี่ไม่ลองไม่รู้นี่พี่ลองทำสักแปลงเล็กๆหนึ่งก็ได้แล้วก็ลองดูอ่ะ
อืม
ทำไมเขาทำสำเร็จแล้วนี่ถ้าจะบอกให้คนที่ทำเนี่ยนะคนที่เล่าที่ผมเล่าให้ฟังคนทำนี่คือเป็นฝรั่งนะ
ค่ะ เขามาอยู่เมืองไทย
เขามาอยู่เมืองไทยมีเมียคนไทยแล้วก็ทำของเขาเองนะ
ค่ะ ทำเป็นคลิปให้ความรู้ด้วย
ไหนเลยจะเชื่อได้ว่าเขาเลี้ยงวัวเลี้ยงห่านเลี้ยงไก่ไว้ทำนานะ
มีหมูด้วย
ไอ้วัวเนี่ยไม่ได้ว่าเอามาไถนานะไม่ใช่นะ
<laughs> ค่ะ
ให้เป็นปุ๋ย
เออ เลี้ยงเอาปุ๋ย
แล้วก็ห่านนั้นไว้ทำลายหญ้าเก็บหญ้ากินหญ้า
หาดินกินหญ้า
หมูก็ไว้ขุดดินไก่ไว้เกลี่ยดิน
ค่ะ อืม
และทำการเกษตรดูสิเขาใช้สัตว์หมดเลย
ใช่ แล้วก็ปลอดสารด้วย
ลองดูพี่เดี๋ยวผมถามทางกรมชลประทานให้ว่าทำไมคิดค่าไฟแพงขึ้น
จ้ะ นะคะ เดี๋ยวถามให้น
เออครับ
แล้วก็ประชุมกลุ่มผู้ใช้น้ำให้ดีพี่ประชุมกลุ่มผู้ใช้น้ำกัน
ะ ถูกค่ะ
นะ
เขาก็ประชุมแล้วนะครับแต่ก็ว่าเขาแจ้งมาอย่างนี้ไงว่าจะเก็บ520
อ๋อจะเก็บ500จะเพิ่มขึ้น
ตกลงเท่าไหร่นะเอาแน่500เท่าไหร่
ทางกรมนะเก็บ500แต่20นี่คงจะให้พวกคนพวกประธานที่เป็นคนเก็บเงินน่ะ
อ๋อค่าเก็บอีก20 บาท
คงจะ ค่าเก็บนะครับอีก 20
ต่อได้ต่อได้ โอเคโอเคค่าไฟแพง
ค่าธุรกรรม
เออ ใช้น้ำไม่น้อยลงพี่ลองดูลองดูทำ
เออ
จ้ะ
นาน้ำแฉะน้ำหน่อยหน่อยชื้นๆไม่ต้องไปขังแบบเหมือนที่เราทำทั่วไปนะเป็นนาน้ำฝนนะ
อันนี้ก็ที่ก็ส่งมาก็พอมั่งไม่พอมั่งแล้วครับเพราะ15 วันส่งครั้งหนึ่งอ่ะ
อื
อ๋
ม
มันก็พอมั่งไม่พอมั่งคนอยู่ไกลหน่อยก็ไม่ถึงบางทีก็
อแต่ก็ส่งเรื่อยๆ
น้ำไปไม่ถึงอีก
จ้ะ แต่ก็มีการคุยกัน
<laughs> ครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมตามทางกรมชลประทานให้นะ
เนาะในกลุ่ม จ้ะ
ขอบคุณอย่างมากเลยครับอยากชาวบ้านก็
เก็บข้อมูลทีม หืม
คนทำนาก็คุยกันอย่างเดียวไม่รู้จะทำยังไงมาต่างคนก็ต่างบ่นที่รวมๆกันเนี่ยโอ้ย
แต่ก็ยังต้องทำอะเนาะเพราะว่ามันจำเป็น
แต่ก็ยังต้องทำไม่รู้จะทำอะไรครับ
ถ้าไม่ทำนาก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ
ไม่รู้จะทำอะไรจริงๆครับ
โซนนั้นเนี่ยทั้งหมดนะ โอเคค่ะเป็นกำลัง
เออ
ครับ
ใจให้พี่จรัญนะ
เดี๋ยวเก็บข้อมูลเก็บข้อมูลทีมงานเก็บบันทึกข้อมูลไว้นะของพี่จรัญนะเดี๋ยวตามเรื่องให้นะ
จ้ะ
ครับผมขอบพระคุณมากครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ